สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ B-MED Channel อีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นุ้ยมีสินค้าดีๆมาแนะนำค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด ห้า ลิตรนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถพ่นยาได้ด้วยนะคะ ในกล่องนะคะจะประกอบไปด้วยกระบอกเก็บความชื้นนะคะ สายแคนนูล่าค่ะ ชุดพ่นยาหนึ่งชุดนะคะ สายให้ออกซิเจนทางจมูกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการใช้งานกันเลยนะคะ ให้เราต่อสายนะคะ เข้ากับตัวเครื่องกับกระบอกเก็บความชื้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อสายออกซิเจนนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราเสียบปลั๊กนะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์ด้านหลังนะคะ ตัวเครื่องนะคะจะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ ค่ะ การปรับอุณหภูมินะคะ การปรับออกซิเจนนะคะ ให้เราปรับลูกลอยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สอง หรือ สาม นะคะ หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี นะคะ จะมีปุ่มเปิดปิดนะคะ ปุ่มเพิ่มเวลานะคะ ตั้งเวลาได้นะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เมื่อเราเซตระบบแล้วนะคะ สมมุติว่าเราจะใช้อยู่ที่ หกสิบ นาทีนะคะ ค่ะ เมื่อเราปรับลูกลอยเซตเครื่องได้แล้วนะคะ ให้นำสายออกซิเจนนะคะ ไปคล้องที่จมูกของผู้ป่วยค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้ผู้ป่วยนะคะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะ จะน้ำหนักอยู่ที่ สิบสี่ กิโลกรัมนะคะ ความดังนะคะจะอยู่ที่ สี่สิบห้า เดซิเบลค่ะ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีฟังก์ชันพ่นยานะคะ หน้าจอนะคะจะแสดงผลนะคะจำนวนที่ใช้งานนะคะ และจำนวนที่ใช้งานสะสมนะคะ ตัวเครื่องนะคะรับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ สามารถหาชมได้ที่ B-MED Shop ทุกสาขานะคะ ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเครื่องผลิตออกซิเจนนะคะ ขนาด ห้า ลิตรค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ B-MED Channel ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สมใจถึงใจรับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน